สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปรวมเซียนครับผมค่อยๆเบิ้งไปเด้อครับพี่น้องหลายเซียนมากครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับแล้วก็มีแต่เซียนเด็ดทั้งนั้นเด้อครับผมค่อยๆเบิ้งไปบ่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวอาจารย์เอพี่ประกายเจ๊ปู อ่าเด่นเดินดีเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะพ่อกันนวลครับอาจารย์ผู้ครับผมโอ้หลายเซียนครับพี่น้องอยู่ในคลิปนี้ค่อยๆเบิ้งไปเด้อครับผมค่อยๆเบิ้งไปครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง รวมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมเซียนครับ น้ำเชียร์พารวยก็ขอ ขอพระคุณทุกๆเซียนครับผมทุกๆอาจารย์ที่เมตตาแนวทางให้กับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้โชว์ได้ลาภนำกันหลายท่านอยู่ครับผมเพราะว่า อาเซียนในช่องก็ถือว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่าจะเป็นตัวเด่นหรือว่าเลขชุดประกบคู่ครับสำหรับพอชนินกับอาจารย์สิงห์สามตัวแตกกันลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องลงไปแล้วครับผม เอาคลิปนี้ค่อยๆเบิ้งไปครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาสี่กันยายนหกสิบเจ็ดครับผม ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวเด้อครับพี่น้องพ่อลาดพร้าวหัวบังหันครับผม สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเพิ่นกะ ประกบคู่กัน ครับอันนี้คือเก่ามาเชียร์เฮ็ดเองนะครับผมเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับกับเดินดีมาสองงวดแล้วครับผมครับ ไม่ว่าจะเป็นหกสี่แล้วก็ยังมาศูนย์ห้าครับผมงวดนี้สี่คู่ เอาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเนาะงวดนี้สิมาอีกบ่ครับผม ถ้าเพราะ อ่าบ่เด่นบ่ชนกับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องยังกับบ่แน่นอนครับผมครับหลายๆสำนักหลายๆเซียนกับเบิ่งพิจารณาไปนำกัน ครับ เมื่องานเพิ่งก็ชนหลายอาจารย์อยู่ครับผมศูนย์ห้า ว่าจะเป็นอาจารย์เออาจารย์สิงห์ ครับผม ครับงวดนี้พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องสี่กันยายนหกสิบเจ็ด เด่นสูตรที่หนึ่ง สามกับสี่ ครับ เด่นสูตรที่สอง หกกับสาม ครับพี่น้อง สามกับสี่ หกกับสาม ประกบคู่บนล่างสาม หก สาม สาม สี่ หก สี่ สาม ครับนี่แหละครับพี่น้อง ลาวพัฒนา พ่อลาดพร้าว เอาครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าว จะเดินต่อเนื่องไหมครับผมครับแต่ว่าที่ผ่านๆมากอะ เดินดีมากกว่าหลุดครับผม อาจารย์เอมาแล้วครับผมครับ เพิ่นเดินต่อเนื่องหกงวดแล้วก็มา เข้าแต่ตัวเด่นสองงวดครับผม นี่ก็ กลับมา เข้าบนรางเลยครับผมศูนย์ห้าศูนย์หก งวดวันที่สองที่ผ่านมา หกคู่เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งครับ สองตัวบนล่างเก้าสี่ เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหกครับผมเน้นไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก ครับ อาจารย์เอครับผมพี่น้องเนาะ งวดนี้ ได้ เด่นเก้าศูนย์หนึ่งครับเน้นศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่และหนึ่งหก อาจารย์ผู้วังหันเข่าตัวตัวเด่นนะครับผมเข้าที่หกครับ รัฐบาลไทยลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องที่เก้ามาเชียร์ สามตัว แตกครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้ ครับลาวพัฒนาครับผมงวดนี้ ห้ากับหกครับพี่น้องตัวเด่นอาจารย์ผู้ ประกบคู่กับชิมีห้าสี่ห้าเจ็ด หกสี่หกห้าหกเจ็ด หกสาม ห้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าห้าครับผม ตัวเน้นมีห้าสี่หกสี่หกสาม ห้าสามเก้าสี่เก้าห้าครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์ผู้ เด่นห้ากับหกเลขวิ่งเพิ่นถึงว่าเพิ่นติดปกกบคู่ว่าเขาแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อครับพี่น้อง เดินดีต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะเดินตลอดครับผม ครับแต่ก็ ถ้าเพิ่นเขาเพิ่นก็จะประกบคู่เขาแบบตรงๆครับผม เจ๊ปูครับผมบ่หันเลขเด่นสูตรที่หนึ่งเขาเลขสูตรที่สองหลุดครับพี่น้อง เข้าที่ห้าเพิ่นก็มีปรับสูตรไม่แน่ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ สูตรที่หนึ่งหกศูนย์สองสูตรที่สองได้สามสี่หก สองตัวบนล่างหกสามหกสี่หกหกศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก สองสามสองสี่สองหก กันศูนย์แปดและศูนย์เก้า เพิ่นว่าเน้นหลักศูนย์ครับผมศูนย์สามศูนย์สี่และศูนย์หกเจ๊ปูครับพี่น้อง คนโคราชครับพี่น้องเนาะครับเดินดีมาสองงวดติดงวดว่างหันพันเขาแต่ตัวเด่นครับพี่น้อง หกครับ งวดนี้เพิ่นให้หกกับหนึ่งนะครับผมหกกับหนึ่ง สองตัวมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเน้นไปที่หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เน้นตัวเดิมครับพี่น้องเนาะ หกศูนย์เน้นสุดๆบนล่าง พี่ประกายครับผมมหันเข่าหลักสิบบนศูนย์ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่างอ่าหลักสิบล่าง เข้าที่ศูนย์คือกัน ครับ หลักสิบบนเพิ่นงวดนี้หนึ่งกับสองครับผมรูดหนึ่งครับพี่น้อง หลักหน่วยบนมีห้าหกเจ็ด สองตัวบนพี่ประกายครับผม หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าครับผม แล้วก็ หลักร้อยมีสามกับสี่เน้นไปที่สี่ครับผมสองตัวเน้นหนึ่งห้าหนึ่งหก สามตัวสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหกเน้นสุดๆครับผม ล่างแปดสี่หนึ่งสี่และสองสี่ เน้นหนึ่งสี่และสองสี่ครับ นี่แหละครับผม พี่ประกาย เน้นหนึ่งก็ว่าได้ครับพี่น้องงวดนี้หลุดหนึ่ง ครับ ต่อมาลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนเข้าเด่นศูนย์นะครับผมเข้าศูนย์บนศูนย์ล่าง ครับ งวดนี้หนึ่งหกห้าครับพี่น้องหนึ่งหกห้าครับ โอ้หลายดีครับพี่น้องเนาะหนึ่งหกหนึ่งหานี่ครับผม สามตัวบนศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าหกแปดศูนย์หกหกห้าห้าหก สองตัวบนล่างหนึ่งห้าศูนย์ หกและหกแปด หนึ่งหกห้าหกหกเจ็ดครับผม เบิ้ลหนึ่งหนึ่งและหกหกครับพี่น้อง หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่เห็นหลายอยู่เด้อครับผม พ่อกระนวลว่าหันเขาอ่าลักเด็กเด่นสูตรที่สองเขาทั้งสองตัวครับผม เด็กวินเพิ่นมากๆครับพี่น้อง เขา หก เอามางวดวันที่สี่กันยายนหกสิบเจ็ดพ่อกระนวลเด่นสูตรที่หนึ่งหกกับเจ็ด สูตรที่สองสี่กับหกเลขวินแปดศูนย์ห้าสามหนึ่งหกครับผมแปดศูนย์ห้า สามหนึ่งหก เด็กเด่นเพิ่นบ่หลุดครับพี่น้องเนาะ เข้าสูตรได้สูตรหนึ่งครับผม นี่ก็ชนหกครับผม เอาเลขเด่นครับพี่น้องเนาะสอง สูตรของเก่ามาเชียร์แล้วก็ของเด่นเดินดีครับผมหลุดไป กับงวดนี้มาเบิ่งกันไหม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมเด่นบนล่างหนึ่ง สอง สามเลยครับผมหนึ่ง สอง สามเด่นเดินดี สูตรเก้ามาเชียร์ครับพี่น้อง เด่นบนล่างศูนย์ หนึ่ง สองครับผม ศูนย์ หนึ่ง สองครับผู้หนึ่งเลยหนึ่ง สอง สาม ชนหนึ่งกับสอง อาจารย์สายบุญครับผมอาจารย์สายบุญ ว่าหันข้าเขาตัวตัวเด่นครับพี่น้องเนาะหก งวดนี้เด่นหาหกเจ็ดครับผม นั่นหากับหกอีกแล้วครับพี่น้อง สองตัวบนล่างห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ เด่นไปที่ห้าสองหกสองหกสี่และเจ็ดสี่ครับผม สามตัวบนสี่ห้าสองศูนย์เจ็ดสี่สี่ห้าหนึ่งหกเจ็ดสอง แถมสี่ตัวครับพี่น้องศูนย์สี่ห้าสอง ห้าศูนย์เจ็ดสี่ครับ ต่อมาลาวพัฒนาคนโคคนภูเขาเด้อครับผมคนภูเขาอาจารย์คนภูเขา เด่นบนล่างห้ากับหกครับเนี่ยห้ากับหกอีกแล้วครับพี่น้องครับเห็นหลายเด้อครับผมห้ากับหกนี่ ครับเน้นไปที่ห้าครับ สองตัวบนล่างห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเน้นห้าเจ็ดและห้าแปดเลขติดบนล่างครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง ระวังเด้อครับพี่น้องนี่ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งแต่ว่าก็ เป็นเลขซ้ำที่ว่าออกไปว่างหันอยู่ครับผม โมแน่อาจจะเป็นหาหนึ่งหกหนึ่งก็ได้ เนี่ยครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะครับเด่นมีแปดกับสามและเจ็ดกับสอง ประกบคู่ครับผมสองตัวบนล่างแปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่ สามเจ็ด สามสอง สี่เจ็ด สี่สอง เน้นไปที่แปดสอง แปดสาม สามสองและสี่สองครับผมอาจารย์เอก ปิดท้ายด้วยเปิดตัวอีกเซียนใหม่เด้อครับผม ครับ เจ๊ปูอ่าแนะนำมาครับพี่น้องเนาะ เป็นลาวพัฒนาเซียนทิศครับผมเซียนทิศ ลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเปิดตัวเพิ่นงวดนี้งวดแรกครับผม ครับเจ๊ปูกะว่าอาจารย์เพิ่นกะเป็นเซียนคำนวณหวยที่แม่นอีกท่านหนึ่งลาวพัฒนาได้ครับผม ครับ เปิดตัวเพิ่นงวดนี้ครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่าง สูตรที่หนึ่ง สองกับแปดสูตรที่สอง เก้ากับศูนย์ครับผม ครับ สองตัวก็จะมีสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์และเก้า ศูนย์ครับผม ครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ ครับพี่น้องครับผมรวมเซียนครับพี่น้องเนาะตามอาจารย์ได้อยู่พี่น้องซี่ก็คงจะได้เห็นกันในคลิปนี้ครับผมครับก็ขอให้โชคได้ลาภไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องสี่กันยายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ